สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Hexagon เพื่อชีวิตสุดท้ายของคุณ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์เทคโนโลยีที่เลียนแบบมาจากหนังเรื่อง Iron Man นะครับผม แต่เราทำให้มันมีประโยชน์ในโลกความจริงได้มากขึ้นมากกว่าการใส่ชุดเกราะ แล้วก็ไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับผม นั่นก็คือการที่ทำมันออกมา ให้มีประโยชน์มากกว่าเป็นของเล่นนะฮะ และตอนนี้ผมก็วาดมั่วซั่วไปงั้นแหละครับ อุปกรณ์นี้สามารถเชื่อมต่อจอมอนิเตอร์เพื่อแสดงค่าต่างๆในร่างกายเพื่อตรวจสุขภาพในแต่ละวัน เช่น กล้ามเนื้อหรือไขมัน การสูบฉีดของเลือดหัวใจและบันทึกปริมาณสารอาหารแต่ละวันเพื่อสุขภาพนอกจากนี้ อุปกรณ์ชิ้นนี้ยังสามารถใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าในการชาร์จ อุปกรณ์อย่างต่างๆ เช่นโทรศัพท์หรือ power bank หรือเทคโนโลยีอื่นๆ และนี่คือวิธีติดของมันแน่นอน เอาไปติดที่อกของคุณนั่นแหละ แต่ต้องเอาไว้ติดข้างในเสื้อนะครับ ไม่ใช่เอามาติดข้างนอก เพราะไม่งั้นมันจะไม่แนบชิดติดกาย แล้วมันจะไม่ work นะฮะ และแน่นอนเทคโนโลยีชิ้นนี้นะครับผม ไม่ต้องทำให้คุณป่วยแล้วนอนติดเตียงกับหมอนที่มีหน้าตัวเองอยู่นะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าคุณใช้เทคโนโลยีนี้ในการดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ และเรื่องการทำการตลาดของเรา เราจะใช้พรีเซนเตอร์โดยใช้ไอคนหน้าตาอย่างนี้แหละ แล้วก็ไปแปะตามเซเว่นหรือว่าไปแปะตามป้ายรถเมล์ต่างๆ ให้คนได้มาสนใจนะครับผม ซึ่งผมจะไปแปะไว้ที่ไหนก็ได้ ตาม Facebook หรืออะไรก็ได้ แบบนี้ หรือเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะ
และนี่นะครับผมคือแพ็กเกจจิ้งที่เราจะทำในการขายนะครับผม
และนี่คือรูปแบบที่เสร็จแล้วนะครับผม